แสดงความเคารพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรงหน้าไม่หัด ยกอกอุ๊บ กับผมพันตรีธนเดชแผนสมบูรณ์ปฏิบัติหน้าที่นายทหารเวรผู้ใหญ่ส่วนรักษาความปลอดภัยกระทรวงกลาโหมระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมสภากลาโหม เช่นที่เคยปฏิบัติมานะครับ ก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องของการรายงานผลการปฏิบัติงานในกรอบของกระทรวงกลาโหม ทั้งในส่วนของภารกิจ โดยตรงและภารกิจสนับสนุนหน่วยงานอื่นนะครับ หลายๆภารกิจด้วยกัน ก็ได้ย้ำเตือนในเรื่องของการปฏิบัติงานของกำลังพลในกระทรวงกลาโหม จะต้องระวังอย่างที่สุดนะครับ ที่ไม่ทำให้เกิดปัญหาและผลกระทบ ใดๆทั้งสิ้น นะต้องวางตัวให้เหมาะสม ประพฤติปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เป็นคนบุคลากรที่มีคุณธรรม และเป็นองค์กรที่มีจริยธรรมนะครับ เราได้มีการกำหนด เอ่อ เรื่องของการ อะไรล่ะ กรรมการติดตามเรื่อง การปฏิบัติตามจริยธรรมอันดีนะของกระทรวงกลาโหมก็เช่นกันทุกหน่วยงานและตามกฎหมายที่มีอยู่นะครับ ในพวกนี้เดี๋ยวให้โฆษกชี้แจงแล้วกัน ผมตอบถามท่านแล้วกัน การปรับครม.นรม.มีการวางตัวคนในพรรคประชาพลังประชารัฐไว้อย่างไรบ้าง ก็เป็นเรื่องของพรรคประชารัฐก็ต้องสรุปขึ้นมานะวันนี้ก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีการต้องมีการ ปรับครม.อย่างไรนะในสามตำแหน่งที่ว่านั้นยังไปไม่ถึงช่วงนั้น ช่วงนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ อยู่ในขั้นตอนที่นายกรัฐมนตรีจะต้องจัดผู้รักษาการ ในกระทรวงต่างๆนะจากนั้นไปแล้ว ซึ่งการปรับตรงนี้ก็ต้อง ผู้รักษาการก็ต้องนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านะครับ วันอังคารที่จะถึงนี้ จากนั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะต้อง เป็นเรื่องของพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลต้องมีการหารือกันนะครับ ว่า จะทำอย่างไรกับตำแหน่งที่ขาดหายไปตรงนี้ นะครับ มีข้อตกลงอะไรอย่างไร จากนั้นเขาก็เสนอขึ้นมา ในแต่ละพรรคร่วมเขาเสนอขึ้นมานะครับ ที่มีปัญหา รัฐมนตรีก็ตัดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะ เอาใครดำรงตำแหน่งที่ไหนอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองนะ ให้รู้ขั้นตอนทางนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะทำได้เร็วๆวันนี้พรุ่งนี้ นะทุกหลายอย่างต้องเข้าครม.ก่อนหลายอย่างต้องมาผ่านมติที่ประชุมพรรคก่อนนะครับ ผมก็จะรอรับตรงนี้แล้วผมจะพิจารณาด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของงบประมาณต่างๆผมก็ชี้แจงมาแล้วทุกอย่างมันก็มีพรบมีกฎหมายมีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วทั้งสิ้นผมก็ได้ย้ำเตือนเพราะเป็นเรื่องของกระทรวงและปีของเหล่าทัพที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับว่าจะทำไงต่อไป มันใช่หรือไม่ใช่นะมันจริงหรือไม่จริง นะหลายอย่างก็มีทั้งใบเสร็จมีทั้งอะไรมาบางทีมันก็ก็ต้องมาสอบหาข้อเท็จจริงอะนะว่ามันใช่ไม่ใช่อย่างไร ผมคิดว่าถ้ามันมีความผิดกันก็ต้องถูกลงโทษดำเนินคดีอยู่แล้วอะนะ เพราะเป็นเป็นมาตรการที่ผมย้ำเตือนมาเสมอ เรื่องของการพบ รัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อวานเนี่ย ของเมียนมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เขาขอ เยี่ยมคารวะ ซึ่งเป็นในทางความสัมพันธ์ทางการต่างประเทศเมื่อเขาขอก็ต้องพบเขา แต่ไม่ได้ความผมไปรับรองอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหม แล้วเมื่อวานเนี่ยก็มีการ ขอพบปะกัน ก่อนก็คือของอินโดนีเซียเขาขอพบทางเมียนมา ของของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้ามาคุยกันแล้วก็ขอเยี่ยมคารวะผมหน่อยนึง ที่ผมคุยกับเขาก็คือผม ก็เพื่อจะทราบการพัฒนาการ ในทั้งด้านการเมืองต่างๆสถานการณ์ในประเทศของเขา แล้วก็สร้างแล้วก็ให้ความห่วงใย นะในนามของไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีชายแดนติดกัน ประชาชนไปมาหาสู่กันปัญหาชายแดนต่างๆเหล่านี้ผมก็ฝากเขาไปพวกนี้แหละ นะไม่ว่าจะเรื่องของการข้ามแดนผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าวแรงงาน ข้ามชาติอะไรทำนองนี้นะก็คุยเรื่องเหล่านี้นะทั้งนี้แล้วก็เรื่องโควิดด้วยอะไรด้วย เรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของเขาเข้าใจไหมเราก็เป็นกำลังใจให้เขาสามารถจะเดินหน้าประเทศของเราของเขาไปในทางที่จะไปสู่ประชาธิปไตย ให้ได้นะโดยเร็วที่สุดนะปัญหามันก็แต่ละประเทศปัญหามันก็ต่างกันบ้างนะ แต่ไม่ได้ความนายกไปตอบรับไม่ตอบรับเขาไม่ได้ไม่ได้ให้ผมตอบรับนะผมฟังว่าเขาเล่าให้ฟังแค่นั้นเอง นะครับผมก็ฟังในนามของประเทศไทยด้วยแล้วฟังในนามของอาเซียนด้วยเพราะมันจะมีการหารือร่วมกัน ของอาเซียนหลายประเทศด้วยกันนะซึ่งมติมันก็ออกไปแล้วในส่วนของบรูไนก็ออกแทนไปแล้ว แต่วันนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิด ความสำเร็จที่วินวินไปด้วยกันทั้งหมดคำว่าวินวินคือประชาชนประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ เรื่องการเตรียมพร้อมวัคซีนผมเคยบอกไว้แล้วว่าผมจะฉีดเมื่อไหร่ยังไงผมพร้อมเสมอตลอดเวลาแหละ เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความพร้อมของสถาบันวัคซีนกับกรมควบคุมโรคติดโรคนะครับที่จะต้องจัดสรรวัคซีนให้เหมาะสม นะแล้วเมื่อไหร่ที่มีความพร้อมเขาก็เชิญผมไปฉีดเองอะนะ ผมพร้อมเสมอนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกำหนดวันโน้นวันนี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยอ่ะนะ ผมก็ยืนยันแล้วว่าผมสมัครใจ นะ ทุกอย่างจะทำอะไรกับผมผมก็ก็พร้อมจะร่วมมือแค่นั้นเอง วันนี้ผมที่เป็นห่วงก็คือว่าวันนี้เราผมทราบว่ามีการแบ่งจัดสรรวัคซีนไปในพื้นที่ต่างๆ ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานต่างๆเขาเตรียมความพร้อมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการที่กำหนดวันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันพอมันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยก็มีปัญหาอีกแล้วจนกระทั่งเขาไม่อยากจะพูดอ่ะ มันต้องมีปัญหาในเชิงปฏิบัติอยู่บ้างนะ มันจะเลยไปนิดหน่อยไปบ้าง นะหลายๆอย่างมันทำกับคนจำนวนมากนะจ๊ะนะคนตั้งเป็นหมื่นเป็นแสน ในการที่ต้องรับวัคซีนตรงนี้ก็ต้องจัดสรรให้ปันส่วนให้มันดี อาจจะ วางแผนไว้หมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนมันแผนมันก็ต้องเปลี่ยน แต่ยังไงก็ยืนยันว่าทุกอย่างก็ยังเป็นไปตามเค้าโครงตามแนวทางของสบค ที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการในเรื่องนี้ ก็เตือนไว้อย่างเดียวก็แล้วกันว่าถึงแม้เราจะมีวัคซีน เราก็คงต้องระมัดระวังตัวเองต่อไปนะ ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเพียงการสร้างภูมิภูมิต้านทานในแต่ละคน ซึ่งมีภูมิต้านทานที่ไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ภูมิต้านทานอ่อน อันนี้ต้องดูแลก่อนใช่ไหมเพื่อเขาจะได้มีภูมิต้านทานของเขาแล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นไงใช่ไหม อันนี้คือเรื่องของหลักการของการแก้ปัญหาโรคระบาดนะ ผมก็ฟังหมอเข้ามานั่นแหละนะนายกก็เพียงแต่ว่าทำยังไงรัฐบาลสนับสนุนการจัดหาวัคซีนให้ได้เร็วๆวัคซีนที่เรามีวันนี้ก็เข้ามาก็นี้ก็มีสองสองชนิดนะ ซึ่งอาจจะฉีดไม่ได้พร้อมกันหรอกนะต้องอีกบางส่วนบางส่วนเช็คแล้วบางส่วนยังไม่ได้ตรวจสอบก็ต้องใช้เวลานิดนึง ก็คงไม่คลาดเคลื่อนไปมากนักหรอกเนาะ โอเคนะ
ท่านนายกค่ะการปรับครมจะปรับเพียงสามเก้าอี้หรือเราจะดูภาพรวมทั้งหมดคะท่าน
ก็กำลังคิดอยู่
ท่านนายกวางไทม์ไลน์ในการให้แต่ละพรรคร่วมหารือเสนอชื่อปรับครม
ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วผมก็ผมก็ warning ไปแล้วให้ทุกคนหารือพรรคประชารัฐเนี่ยนะเป็นพรรค
ระยะสักประมาณกี่
พรรคพรรคพรรคนำนะพรรค ก็ต้องไปหารือกับพรรคร่วมใช่ไหมก็ต้องเตรียมงานของตัวเองมาแล้วต่างคนก็ไป ไปหาแสวงหาความร่วมมือกันคุยกันด้วยหลักการและเหตุผล แล้วเสนอมาก็คัดเลือกคนเสนอเข้ามาให้ผมพิจารณานะตาม อะไรล่ะตามสัดส่วนที่มีอยู่เนาะ
สัดส่วนจะมีการเปลี่ยนไหมคะ
สัดส่วนอาจเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะไม่พูดตรงนี้ก็เราก็เพิ่งทำงานกันมาไม่กี่เดือนเนี่ยไม่ยังไม่ถึงมาปีนึงนะเนี่ย
ภายในภายในมีนานี่
มันก็ต้องเร็วอะนะ
เร็ว
ก็ต้องเร็วเพราะว่า มันมันเป็นการบริหารงานที่ต้องมีผู้รับผิดชอบโดยตรงอะนะ นั้นเราก็จะทำให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดอะนะ
มีแรงกดดันอะไรไหมคะเพราะว่า
ไม่มีไม่มีใครจะกัดกดดันเราอะ
เหมือนอยากจะมีคนเปลี่ยนเก้าอี้อยากจะสลับเก้าอี้
เหมือนเหมือนพรรคการเมืองเขา
มันอยู่ที่ผมเท่านั้นแหละอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
นะ
เหมือนพรรคการเมืองเขามีปัญหากันอยู่นะคะท่านสามพรรค
ก็อย่าให้มองว่ามันมีปัญหาเขามีปัญหาก็ธรรมดาการเมืองที่ผ่านมาก็มีปัญหาทุก ทุกรัฐบาลแบบนี้แหละไม่เห็นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็มีปัญหาของเขาปัญหาทางการเมืองเขาก็คุยกันให้รู้เรื่องเข้าใจไหม
คือในส่วน คือในส่วนของท่านนายกในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการประเมินงานของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงไว้ด้วย
ประเมินอยู่แล้วจ้ะประเมินอยู่ นะ ก็ประเมินก็ไม่ใช่ว่าประเมินแล้วมันตกทุกคนก็ผลงานดีๆมันก็มี บกพร่องอะไรแก้ไขได้ไม่แรงก็แก้ไขไปนะ แล้วก็ถ้ามันมีการ ต้องปรับตรงนี้มันจะมีผลกระทบไป ตรงอื่นหรือเปล่า ปรับให้เหมาะสมขึ้นอีกได้ไหมทำนองนี้ก็จะดูอีกขั้นหนึ่งนะ ตอนนี้ก็พิจารณาตำแหน่งที่ว่างจากตำแหน่งที่ว่างพอเขาเสนอขึ้นมาผมก็มามาดูใหม่ว่าเอ๊ะถ้าเสนอมาอย่างนี้ แล้วควรจะปรับตรงอื่นเพื่อจะเป็นสลับกันบ้างหรือเปล่าก็ว่ากันไปอีกทีเนาะ
มีใครสอบตกไหมคะท่านนายก
คนถามสอบตก
ท่านนายกคะเอ่อประชาคมโลกกำลังจับตาดูท่าทีของอาเซียนต่อเมียนมาค่ะตรงนี้ท่านนายกกังวลไหมคะ
นายกนายกเคลียร์เคลียร์เคลียร์เรื่องนี้นิดนึงว่าถ้ามันมีข่าวออกมาว่าเราร่วมกับอินโดนีเซียในการเข้าไปจัดการกับเมียนมาค่ะ
ยุ่งอะไรกับเขาเล่า
คือบทบาทเราว่าเราจะร่วมกับอินโดในการเข้าไปเคลียร์ปัญหาในเมียนมา
ก็ก็พูดเมื่อกี้ไม่เข้าใจเหรอ
เข้าใจแต่ว่ามันมีข่าวออกมาจากสำนักข่าวต่างประเทศ
ก็ข่าวมาจากไหน ก็ชัดเจนของเราก็ต่างคนต่างก็ช่วยกันแก้ปัญหาไป
อ่า
เป็นตัวกลางตัวเกิงอะไรมันก็มันก็ไม่เป็นกลางอาเซียนทุกคนก็เป็นตัวกลางหมดเข้าใจไหม
ไม่ใช่ว่าเรา
ก็เราฟังเขาเราเป็นตัวแทนใครไม่ได้ เราเนี่ยเราอยู่ใกล้ชิดกับเขาเราต้องทำไงให้การทำงานของเราต่างประเทศเนี่ยมัน อยู่ที่ก็คือเศรษฐกิจประชาชนนะเรื่องของทางการเมืองเขาก็แก้ปัญหาของเขาไปเข้าใจไหมเอออย่ามาพันกันสิจ๊ะเสียหาย
เพราะว่า มันมีข่าวสำนักข่าวต่างประเทศไปมองว่าเราจะเป็นบทบาทเป็น
ก็เธอก็อธิบายไปที่
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ พี่เลี้ยงไปถอดตรงนี้ค่ะ